วันนี้นะคะ กุ้งจะมาถอนเงินนะคะ กระเป๋า Pocket นะคะ มี 756 บาทนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะถอนสัก 750 นะ เพื่อเข้าบัญชีธนาคารนะคะ เขาจะโอนเงินเข้าพรุ่งนี้นะจ๊ะตัวเองถอนวันนี้เข้าพรุ่งนี้นะคะเราเริ่มทำกันเลย กดไปที่ถอน Pocket นะคะ ถอน Pocket ดูรหัสให้ถูกต้องนะคะ ว่าใช่ชื่อเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้กุ้งถอนให้ลูกสาวนะจ๊ะตัวเอง 750 บาท 750 มีค่าธรรมเนียมทุกครั้ง 15 บาทนะ ก็โอเคนะ ยอดถอนได้เขาจะหักค่าธรรมเนียมไปนะคะ เขาก็หักไปเลยนะคะ ยืนยันนะคะ ชื่อถูกต้องดูให้ดีนะ ไปยืนยันธนาคารอะไรเรียบร้อย ผูกบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค กดยืนยันจ้า แพรวาอักษรดิต โอเค เรียบร้อย แค่นี้เอง เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พรุ่งนี้ธนาคาร เงินเข้า บัญชีธนาคารนะคะ พรุ่งนี้มาดูกันจ้า วันรุ่งขึ้นเงินก็เข้าบัญชีเลยนะคะ 735 บาท หักภาษีนะที่จ่ายหักค่าธรรมเนียมไปครั้งละ 15 บาทแล้วนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะคะสำหรับคนที่กำลังลังเลสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะได้เงินจริงหรือเปล่าจากการปลูกกล้วยดิจิตอลออนไลน์นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งหลักฐานของกุ้งนะคะ กุ้งเบิกไปจ่ายค่าโทรศัพท์ให้ลูกนะจ๊ะ